อากาศบ้านเราวันนี้นะครับพื้นที่ตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นเขาบอกว่าหนาวเย็นส่งท้ายฤดูหนาวแล้วนะครับขณะที่ทะเลอ่าวไทยนั้นคลื่นลมแรงสูง 2-3 เมตร ตรวจสอบได้ในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอให้ซึมซับความหนาวเย็นกันไว้ให้ดีนะคะ ลมหนาวจะลาจากเราไปแล้ว วันนี้หนาวส่งท้ายอ่าวไทยคลื่นลมยังแรงต้องระวังกันต่อ วันนี้มวลอากาศเย็นจากจีนที่ปกคลุมบ้านเราเริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วทำให้เช้านี้จะมีหมอก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กลางวันจะมีอากาศร้อนแดดแรงท้องฟ้าโปร่งไม่มีฝน ส่วนทางใต้คลื่นลมยังแรง พี่น้องชาวเรือชาวประมงและนักท่องเที่ยว ต้องระวังถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ค่ะ วันนี้ภาคเหนือเช้ามีอากาศเย็นและหมอกบาง โอกาสเกิดฝนเล็กน้อยในตอนบนของภาค ระหว่างวัน 16 ถึง 36 องศาเซลเซียส ยอดดอยช่วงเช้าที่ผ่านมายังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช้ายังมีอากาศเย็นถึงหนาวในวันนี้ อุณหภูมิระหว่างวัน 14-34 องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาวต่ำสุด 10-12 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิระหว่างวัน 19-36 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิวันนี้ 21-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าระหว่างวัน 19-36 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 20% ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกที่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจุดนี้ต้องระวังเรื่องของคลื่นลมแรงเป็นพิเศษ คลื่นจะสูง 2-3 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรได้ ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 10% ของพื้นที่เท่านั้น ตกได้ที่พังงาและกระบี่ ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนและห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนฝุ่นละอองหมอกควันจะมีการสะสมตัวในเกณฑ์ปานกลาง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลางในวันนี้ค่ะ กลับมาเกาะติดสภาพอากาศในวันวาเลนไทน์ในข่าวค่ำ NBT News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ